ผัดไทย สองสอขาไกลถึง หัวหินประจวบนี่
นะคะ ให้เราใส่หอมลงไป ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟกลาง
โอ้หวาน
มันใช้โป๊หวานแล้วก็เต้าหู้หั่นทำไมไม่ดึงออกให้หมด
มือแล้วกัน หนึ่งวัน
ใส่กุ้งกับปลาหมึกเลย แล้วก็ปลาหมึก พอแล้ว อ่ะแล้วก็ ตักใส่จานนะจ๊ะ ก็สีสันน่ากินมาก ก็ก็มากินผัดไทยสองสอเจ้าอร่อยถึงมาก แต่กุ้งตัวโตอย่างนี้ไม่กินอ่าใส่แต่ผัดไทยหั่น อืมอร่อยมาก